ล้วงหัวใจนุ่นสุทธิภาตอบชัดโสดไม่โสด ฮอตระดับซุปตายังมาจีบ ต้องบอกเลยว่ากระแสช่วงนี้ฮอตสุดๆสำหรับดาราสาวหน้าหมวย นุ่นสุทธิภา ที่เพยตกเป็นประเด็นข่าวโยงอดีตคู่รัก นิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร ต้องเลิกกัน ล่าสุดนุ่นได้มาเปิดใจในรายการโดนเทเซ่มาที่แพทเผยหมดเรื่องความรักแบบหมด และอัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้ นุ่นพูดชัดเจนว่ามีดารา DM มาจีบบ้าง แต่ถ้าคนไหนที่เราเห็นว่าเขาสาธารณะ หรือมีแฟนอยู่แล้ว ก็จะไม่ตอบ delete ทิ้งเลยระดับซุปตาก็มีน่ารักรักวัยใสๆก็มีเคี้ยวง่ายกรุบกรุบก็มี ส่วนสถานะตอนนี้โสดค่ะ แต่มีคนคุยมานานกว่า 6 เดือนแล้ว คือหนูจะแบ่งเป็น part คุยจริงจัง กับคุยเป็นทีม คุยเป็นทีมนี่ส่วนใหญ่เวลามันมาทั้งแพมันก็จะหายไปทั้งแพเหมือนกัน มันจะเป็นแบบนี้เวลาคุยหลายคนเมื่อไหร่ทำใจไว้ล่วงหน้าเลยว่ามันหายกันหมดแน่หายยกแผง และเป็นแบบนี้มาโดยตลอด เคยคุยทั้งทีมประมาณ 5-8 คน แต่ส่วนใหญ่พวกคุยทั้งแพเราก็จะแค่คุย ไม่ไปเจอ แต่ถ้าคุยจริงจังก็จะไปเจอไปกินข้าวด้วย ซึ่งก็คือคนที่คุยอยู่ตอนนี้ เป็นคนที่รุ่นที่แนะนำให้รู้จักกัน แล้วเขาก็ชอบส่งของกินมาให้ส่งมาแต่ละอย่างเราเป็นคนกินยากไง ส่งมา3 รอบกินไม่เป็นสักรอบเลย เราก็เลยบอกไปว่าที่พี่ส่งมากินไม่เป็นเลยนะ หนุ่มคนนี้ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดไปไหนมาไหนด้วยตลอด แค่ไม่ได้ลงโซเชียล ส่วนเขาก็ไม่ได้ลงเหมือนกัน ยังไม่มีสถานะใดๆเหมือนเราเหนื่อย พอเรามานั่งโฟกัสว่าเราคบกันเป็นแฟนเราก็เหมือนเป็นอีกคน ต้องมาสนใจเป็นประสาทแด ว่าจะมีชะนีมายุ่งไหม แต่พอเป็นคนคุยมันเหมือนเราจะขีดเส้นอยู่ว่าคุณทำอะไรก็เรื่องของคุณ ฉันทำอะไรก็เรื่องของฉันมันสบายใจมากกว่าถ้าข้ามขั้นยังไงก็แต่งงานกันเลยละกัน แต่สำหรับคนนี้จะข้ามไปถึงแต่งงานไหมก็ต้องรอดู